สวัสดีจ้า FC ฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้เพียมพรพาพี่พาน้องมาเฮ็ดงานพี่น้อง เพียมพรพามาหักต้นมันพี่น้องจ้า หักให้มันเหลือต้นเดียวพี่น้องจ้า ตอนนี้เพียมพรก็อยู่ไฮ่นะพี่น้องเนาะ นี่สิก็สิเป็นมันเพียมพรนะจ๊ะเนาะ เพียมพรก็สิพาพี่พาน้องมาหักลำมันพี่น้อง ให้มันเหลือต้นเดียวพี่น้อง ให้มันลงหัวนะจ๊ะเนาะ มาเลยจ้า เพียมพรพาไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะ พามาหักนำกันนะจ๊ะเนาะ ว่าหักแบบใดนะพี่น้องเนาะ ให้มันลงหัวพี่น้อง หักให้มันเหลือต้นเดียว ให้มันลงหัวนะจ๊ะเนาะ กอใดที่มีหลายต้นเฮาก็หักให้เหลือต้นเดียวนะพี่น้องเนาะ ป้าเพียมพรพาไปชมจ้า นี่ก็สิเป็นมันเพียมพรพี่น้องจ้า ก็สิเตียนอยู่พี่น้อง เตียนอยู่ ก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง คันมันมีสามต้นจังซี่นะพี่น้องเนาะ เห็นบ่จ้ะ เฮาก็หักเลยพี่น้อง หักถิ่มเลยพี่น้อง ให้เหลือต้นเดียวจ้ะ นี่จ้ะ นี่คือเพียมพรหักแล้วนะพี่น้องเนาะ หักก็สิถิ่มนำร่องมันจังซี่เลยพี่น้อง ให้มันเหลือต้นเดียวพี่น้อง คันมันเหลือหลายต้นมันก็สิบ่ขึ้นบ่ลงหัวนะพี่น้องเนาะ เพียมพรก็สิหักเลยพี่น้อง นี่จ้ะ หักออกมาก็สิเป็นจังซี่ ก็สิเหลือต้นเดียวพี่น้องนี่ สิเหลือต้นเดียวนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเฮ็ดงานนำกันนะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นไฮ่มันพี่อำพรนะจ๊ะเนาะ ก็สิเตียนอยู่พี่น้อง หักให้มันเหลือต้นเดียวนะพี่น้องเนาะ ให้มันลงหัวพี่น้อง นี่สิให้เหลือต้นเดียวเลยพี่น้อง ให้มันเหลือต้นหนึ่ง ให้มันเหลือสองต้นนะพี่น้องเนาะ อย่าให้มันมีหลายต้นมันสิบ่ลงหัวหั้นเด้พี่น้อง ก็เลยพาพี่พาน้องมาหักลำมันนำกันพี่น้องจ้า มันก็สิเป็นมันเพียมพรพันธุ์ 81 นะพี่น้องเนาะ นี่จ้า หักแล้วได้อดิ พี่น้องว่าสิมีหัวบ่พี่น้อง เดี๋ยวพี่อำพรสิขุดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาต้นนี้ละพี่น้องเนาะ ดินมันแตกพี่น้อง สิลองขุดให้เบิ่งว่ามีหัว หัวงามบ่ 4 เดือน นี่พี่อำพรก็หักแล้วนะพี่น้องเนาะ หักแล้วก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่จ้ะ ก็สิไว้ต้นหนึ่งสองต้นพี่น้อง ให้มันลงหัวนะพี่น้องเนาะ สิพามาขุดเบิ่งหัวบัดนี้ เอามือนี่แหละขุดพี่น้อง ปาดพี่น้อง มีหัวอยู่เด้ แต่ของหัว อันนี้พี่อำพรก็หักเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ ให้มันเหลือไอ้ต้นหนึ่งหรือสองต้นนะพี่น้องเนาะ ให้มันลงหัวพี่น้องจ้า มาอยู่นำป่ามันพี่น้อง ถ่ายใต้ต้นมันเด้อนี่พี่น้อง ต้นมันมันสูงแล้วเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่จ้า นี่ก็สิเป็นต้นมันที่พี่อำพรหักออกเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายต้น พี่อำพรก็หักออก ให้เหลือต้นหนึ่งหรือสองต้นเนาะพี่น้องเนาะ เตียนบ่พี่น้อง คลิปนี้พี่พรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ พี่พรก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง มาให้กำลังแรงใจพี่อำพรนำแน่จ้า